น่ารัก เออ โอ้ รองเท้า ยายว่าแล้ว รองเท้าคู่นี้มันเป็นคู่เก่า ยายบีไปเอารองเท้าเก่ามา มา มา มายายใส่ให้ก่อน อ่ะ ถอดก่อนก็ได้ลูก อ่ะ ดันช่วยกัน เออ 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 พี่พลอยเก่ง พี่พลอยเก่งจังเลย ไป ไป เปิดแอร์ เปิดแอร์ฝั่งนี้หน่อย
ปู แม่ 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 แม่
ปู โอ้ย หอม โอ้ย หอมแม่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 ก็พอ ชิวะ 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 เห็นนั่นนี่ เออ ไหน ไหน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอ้ โอ้ย หอม โอ้ย มึงเจ้าเบิ่งเนี่ย โอ้ โอ้ย เออ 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 โอ้ย ใคร ใครลูก ใครหอมใคร เออ หอมไผ ไผลูกไผนั่น เออ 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 พ่อ พ่อ พ่อกับไผลูก พ่อกับไผลูก เออ เออ นี่แม่ แม่ แม่ เออ แอน <laughs> แอนมานะ <laughs> พี่น้อง เออ แอนพะนะ เออ แอน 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 จั่งใดจั่งฮู้จักชื่อเขา เออ อะไรนะลูก อ๋อ บีบ บีบ อ๋อ เดี๋ยวยายเอาให้ เดี๋ยวยายเอาให้มา เออ บีบ บีบ เพิ่นสิบีบ มา เดี๋ยวยายเอาให้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยายออกให้นะ แป๊บนึง ให้บีบ แปะ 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 มา ยายเอาให้ โอ้ย เหยียบโทรศัพท์ อ่ะ รีโมทมา รีโมท รีโมทมาให้ยาย รีโมทมาให้ยาย รีโมทแอร์ เอ้า ที่ดึงบ่ได้ อันนี้ใครนี่ลูก อันนี้ใคร
แม่
อันนี้ใคร
พ่อ
โอ้โห
พ่อ
จ้า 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 พ่อ พ่อกับแม่ เจ้าฮู้จักไปบัดนี้ เจ้าฮู้จักไป พี่น้องเอ้ย
ไป
เออ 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 ฮู้จักไปพี่น้องเอ้ย ว่าเขาเป็นลูกไผ ลูกพ่อบอยแม่แอน ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ใช่ไหมคะน้องเพชร
ใช่
ใช่ ว้าย บีบได้ไหมล่ะลูก บีบได้ไหม ยาย มายายทำให้ดู ปัด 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 บีบไปเลย บีบแรงๆ โอ้ย มันโดนแล้ว มันโดนแล้ว มันบีบบ่ได้แล้วตอนนี้ มันโดนแล้ว มันแวบเองเลยนั่น ดิง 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 อะ ดิง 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 อะ ดิง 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 อะ ดิง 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 เอา